สวัสดีครับเราอยู่ในด่านนะครับผมจะเลือกเซตปืน MK14 นะครับเป็นปืนถนัดเป็นสไตล์ กึ่ง sniper กึ่ง assault นะครับผมเข้าที่แต่ประจำก่อนครับงานนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวิ่งวิ่งโดดโดด อุ้ยยังไงแบบ ข้าสู่เห็นก็เหตุการณ์เพื่อนตายแถวนี้ นี่ไหนออกมาสิออกมาสิ มาเอ้ยบอกอ้อมข้างนอกเหรอจริงปะเนี่ย นั่นข้างล่างมาตัวด้วย ทางที่ฝั่งนั้นจะไม่ค่อยไม่ธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละ ไอ้สัตว์นั่นไง มันมา โล่อะโล่ อ้วก มึงปัดหัวอัดโล่เมื่อกี้ เห็นรอยกับตาให้เห็นรอยกับตา อยู่ข้างบนอะไรตัวเองครับไม่กล้าขึ้นไปเลย สิก็เอาวะ อุ้ย หุ่นอาสุก้ากันหนักมากฮะ เฮ้ยยิงอาสุก้าอัดกันเลยครับข้างบนฮะ ชอบเป็นศึกที่โหดร้ายซึ่งดีฮะ นั่น นั้นตัวเหรอตัวเอง ปิงแดงวะ ก็เขียนในวันเดียวก็ตกตกว่า แอ็กซิสผมก็เอานะครับ อันเราเข้าเกมมาแล้วเหรอ ส่วนจะหมดแล้วด้วย อุ้ย รู้สึกระเบิดดังตึงมาทางนี้มึงอยู่ไหน ปืนสั้นกูมีเว้ย ไอ้เหี้ยมึงมาตอนไหนวะนั้นน่ะ โอ้โหโดดไปทางนี้ไม่น่าละไม่เห็น ลงทางนี้บ้างเว้ย ไอ้สัตว์เดิน แหมเดินมามึงเห็นมึงยิงกูไม่ยิงไอ้เหี้ยมึงคนตายควาย เดินตามหลังกูมาดีจะฟันกูอีกท่าไอ้สัตว์กูหันมาเจอพอดีเว้ย เนี่ยข้างบนมาแล้ว แก๊งแซดเนี่ยครับมันเขาเรียกว่าแก๊งที่โหดอยู่นะฮะบางตัวก็โหดนะฮะบางตัวก็กระจอกนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะเอาไงกับมันดีเหมือนกันนะฮะ มาไง อุ้ย
Enemy UAV spotted.
สเตลลงมาเอาสเตลเราโหคิดว่าสเตลใคร อู้กี่ตัวกี่ตัวไม่โดนสักตัว เซ็งห้า ข้างบน สัตว์ เจ็บนะมึง อุ้ยนะโหระเบิดตึกเลยฮะ กดลงหก ขอลงสักทีตัวเองมึงอยู่ไหนก็ไม่รอดไฟ จะยิงมาเล่นกูอีกแล้ว ไอ้สัตว์ขน นะไอ้สัตว์ Come on เฮลิคอปเตอร์ ไม่ เอื้อ ชนะเว้ย8 ตาย 2ทำได้ไหมไอ้สัตว์ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปที่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe นะครับ